พลิกตัวหมุนตัวดิหมุนตัวหมุนตัวเร็วหมุนตัวฮะสลาหมุนตัวเร็วสลาหมุนตัวสลาหมุนตัวเลยสลาหมุนตัวโอ้โหเมียวหักไป ไป
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะช่องแอดเรนะคะ สูตรหวยคุณยายนะคะ คุณยายค่ะ ฝนตกคุณยายก็ไปหาเก็บปลานะคะท่านผู้ชมค่ะได้ปลาคุณยายก็อันจะเฮ็ดปลาแดกเฮ็ดหยังเนาะเพิ่นก็คั่วปลา แอดก็ได้มาลอกเอานะคะท่านผู้ชมค่ะมาเขียนเองนะคะ แต่ว่าคุณยายก็ก็ไอบอกนะคะจอเน้นให้เองนะคะ ตามคุณยายนะคะ คุณยายสูตรเพิ่นเลขชนกันนะคะ งวดนี้แอดแค่เอาสรุปคุณยายมาลงนะคะ เพราะว่าด่วนเนาะด่วนมาก คุณยายบอกแล้วแอดก็จอเน้นให้เนาะตามที่คุณยายมักนะคะอ่ะคุณยายให้เด่นเจ็ดและห้านะคะ คุณยายชอบเจ็ดสองหนึ่งศูนย์สี่ห้าหกหนึ่งสองสามนะคะท่านผู้ชมค่ะแต่ว่าเก้าชุดเอ่อก็จะมีห้าศูนย์เก้าสี่ห้าแปดแปดสี่นะคะใครชอบชุดไหนก็เอาไปจอเน้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณยายหน่อยนะคะ ช่วงนี้คุณยายเข้าเด่นบ่อยมากนะ